อย่างในอัลบั้มนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าทุกเรื่องเนี่ยจะผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวจากผู้ฟัง Club Friday แล้วก็ถูกผ่านทางพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยความที่เอิ้นก็เป็นจิตแพทย์ด้วย เอิ้นก็ตั้งใจว่าจะเอาทั้งศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของการเป็น music therapy ในแง่ของการที่คนฟังเนื้อแล้วสามารถได้แง่คิดได้ฉุกคิดประเด็นอะไรเกี่ยวกับความทุกข์ในความรักของเขาแล้วมีทางออกสำหรับมัน อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เอิ้นอยากจะสอดแทรกเข้าไปใน เนื้อเพลงทุกๆเพลงในอัลบั้มนี้ เอิ้นตั้งใจทำให้อัลบั้มชุดนี้เป็นมิติใหม่ของการฟังเพลง นั่นคือนอกจากจะเป็นเพลงที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่า เอ่อเพราะแล้วเนี่ยอยากจะให้มองในแง่ของการเป็น ดนตรีที่เป็นยาที่รักษาใจคุณได้ด้วย
ผมมีความสุขมากๆนะครับที่ ทุกคนยอมรับในสิ่งที่ผมเป็นได้ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ผมเสียใจเช่นเดียวกัน ก็คือการที่คนคนเดียวที่ผมรัก ไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่ผมเป็น
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเรียลิตี้ดีนะฮะ แล้วก็การเอาเรื่องจริงเนี่ยมาถ่ายทอดบนเวที Green Concert เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลย น่าจะเป็นอะไรที่ แปลกใหม่นะฮะ แล้วก็ได้อรรถรสดีแน่นอนนะฮะ ไม่แน่บนเวทีเนี่ยเอกกี้อาจจะได้ไปเรียลิตี้อะไรกับใครศิลปินคนไหนที่เราแบบว่าอยากจะเรียลิตี้อะไรกับเขา
ก็เป็นคนที่เธอไม่ยอมรับ แต่เป็นคนที่เธอบอกว่ารัก
เราไปเจอกันให้ได้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall นะครับ เจอกันแล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ